ครับสวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับผมในเกม Ragnarok ออนไลน์เซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก 5.0 ครับรองรับทุกระบบเลยทั้ง PC Android และ iOS ครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะโอเควันนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรครับใส่ไปก่อนเลย ยัดไปให้หมดเหลืออะไรเราเล่น เอาละบอลคันมูนักนะครับผมนะ EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับจำไม่ได้ จริงๆรอบที่แล้วเนี่ยจะได้ลงคลิปนี้แล้วนะแต่ไม่ได้ลงเพราะหมดตูด คือแบบเสียทุกไม้อ่ะ เดี๋ยวดูสถิติได้เลยนะ คือแบบเสียทุกไม้อ่ะเลยแบบโอ้โหลงคลิปนี้ไปแม่ง แย่เกินอ่ะนี่ไง รอบนี้มันต้องเปิดหัวแบบกำไร4ไม้แบบนี้สิใช่ไหมล่ะ ตามด้วยมูนัก ตรงนี้ 2M แล้วก็ยัดไป5ไม้ไปเลย ล่าสุดน่าจะเสียนี่4ไม้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ คือแบบเละอะ โดนเละอะล่าสุดอะ มูนักเปิดไปก่อนเลยแล้วกันโอ้โหโดนเขาก่อนเลยว่ะมีสวนไหมลูกสวนน่ะ ลูกสวนนะลูก โอ้โหไหนลูกสวนกูวะโดนโซ2ทีด้วย เรียบร้อย เอาละแล้วผมยัดคนเดียวเลย5ไม้ เฮ้ยใครแย่งแทงอ่ะ เฮ้ยผมได้3ไม้ว่ะ ดูประวัติดิ โอ้โหโชคโชน อันนี้ผมสุดแล้วนะ เหมือนมันตั้งแต่ที่เขา คือยังไงประวัติมันก็จะหายไปช่วงอัปเดตวันเสาร์ใช่ไหม ในตั้งแต่วันเสาร์มาเนี่ยผมไปเสียวันที่30เนี่ยผมไปเสียวันที่30เดือน1เห็นไหมเสียทั้งหมดเท่าไหร่วะเนี่ย7ไม้ <laughs> เสียตอนทำคลิปแรกนี่แหละ คือแบบไม่ได้ลงเพราะว่าเสียคือแบบแม่งโอ้โหกินยับเลย โอเคมาแล้วผมก็จะใส่ทิ้งไว้2บอลเลย เอาแบบเต็มกราฟเลย วิดูสถิติคือมูนักมันสลับกับบอลกันนะ ลองไหม ลองยัดสถิติดูไหมแบบว่าไหลตามมันอะ ล่าสุดมันออกบอลกันเรายัดมูนักเลย10ไม้ นั่นแหละแล้วมันจะแดกกูรอบนี้แหละ <laughs> แล้วมันจะเอาผมรอบนี้แหละดูทรงละ ยัดไป แจ็คพอต800ล้านมันจะไปอยู่ไหนได้ใช่ปะ นอกจากแตกที่ผมอะ เอาละ ระหว่างรอคนมาเติมเต็มนะ ครับ ขอบคุณที่กดไลค์ครับผมมา และมูนัก3ไม้เราจังหวะนี้ว่าไงและโซก่อนเลยจังหวะติดมึนด้วยอุ้ยอุ้ย 2,300 จะติดมึนอย่าโดนสวนอ้าว อ้าวเละดิอย่างเงี้ยโอ้โหและโซ2ทีจะไปเหลืออะไรล่ะครับ นี่ เป็นไงล่ะโอ้โหอันนี้คือเท่าทุนนะหมายถึงตอนนี้ 20M เท่าทุนและคือกำไรไม่อยู่ตรงนี้เว้ย คือกำไรมันอยู่ตรงนี้เว้ยใส่ไป10ไม้เนี่ย ถ้าออกมานี่ 10M เลยนะ กำไร 50% เลยนะ แต่คือเรารอตรงนั้นน่าจะนานเดี๋ยวเรายัดตรงนี้ก่อน เรายัดไปต่อ มูนักต่อครับ จะถูกจะแพงเขาบอกให้ลงแดงไว้ก่อนมา4ไม้รอบนี้ ว่าไง ต้องบวกดิ คลิปนี้ต้องบวกดิ สวัสดีคุณนายเฮียครับผม ว่าไงและโซพร้อมกันแบบนี้เอ้าใครติดมืน อ้าวบอลกันติดมืนเอ้า เอ้ยแล้วมันโซ2ที เฮ้ยถามจริง ติดมืนและโซที2เลยเหรอ เฮ้ยคือบอลกันติดมึนนะเมื่อกี้เนี่ย คือเก่งอะไรขนาดนั้นน่ะ หายมึนมาโซทีที่2เลยเหรอ เฮ้ยไหนลองเล่นบอลกันดิเก่งอย่างที่เขาว่าป่าวะ โอ้โห ปวดร้าวเลย จากกำไร จะหมดเลย อะไรวะน่ะ ลงไปครับ เจียวหวานลงไปครับ ขาดอีกไม้นึงปิดไป เอาให้มันหมด เอามาครับถึงเปิดที่3ของบอล 2M ว่ายังไงอะ ว่ายังไงเห็นเขาว่าบอลกันกำลังร้อนแรงขออนุญาตย้ายฝั่งเลยละกัน แล้วบอลกันจังหวะนี้ โซเดวะ เอ้ยโซหลังดังกว่าปะ โอ้โห กูว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับบอลกันหรือมูนักหรอก มันอยู่ที่ว่ากูแทงฝั่งไหนนั่นแหละ เปิดหัว3ไม้แรกอย่างสวยเลย โดนไป4ไม้โดนไป3ไม้มันกินคืนไป7ไม้ติดโอ้ยตายแล้วกู ตายแล้ว คือถ้าบอลถ้ามูนักฝั่งนี้ออกมันก็ยังพอเหลือไง มันยังพอเหลือไง ไปมูนักเว้ย มันออกคือมันจะพูดไงดีวะ คือมันออกแบบ มันออกสวนผมตลอดเลย ชักจะไม่ไหวแล้ววะ เล่นมูออกบอลเล่นบอลออกมูอะ อะไรวะอย่างน้อยก็ได้คลิปอะ อย่างน้อยมันก็มีแบบช่วงที่แบบ โอ้โหแล้วกูติดมึน จะไม่เหลืออะไรอ่ะ ไอ้ที่ถามไม้ <coughs> ดูนออก แทง Munak ออกบอลอะพอไปแทงบอลออกมู อะแทงมูออกบอลอีก โอ้โห เฮ้ยคือไอดีผมมันเป็นอะไรปะวะผมว่า โอ้โหตอนนี้ต้องไปลุ้นฝั่งนี้แล้วอะต้องให้มีคนมาปิดฝั่งนี้เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ อุ้ยมาว่ะ เอาวะอันนี้เขาชื่ออ่านว่าอะไรวะเนี่ย คุณรู้เหรอคุณรู้เหรอ ไม่รู้อ่ะแล้วเขาปิดให้แล้ว15 วิสุดท้ายมา รู้เลย เดี๋ยวรู้เลย หมดหรือไป จริงๆได้กำไรนะทีแรกถ้ารอฝั่งเนี้ยนะนู่นไปเสียฝั่งนู้น9ไม้แล้วอะ โดนไป 19M อะโอ้โหแล้วโดนเปิดก่อนจังหวะนี้มีลูกสวนดิเอาแล้วเขาติดมึนอ้าวแล้วเขาติดมึนผมยังอยู่ดิเฮ้ยแล้วโอ้โหจะโซ2ทีเมื่อกี้ดูดิมันหายมึนมามันจะโซ2ทีอะ เราฟื้นมาหน่อยว่ะฟื้นมาหน่อย ฟื้นมาหน่อย มาดิเดี๋ยวดูดิเฮ้ยถ้ามันออกสวนผมอีกนี่คือแบบ ใครมาสวนผมนี่รวยนะ ใครมารอ live stream ผมแล้วมาสวนผมนี่คือรวยนะอ่ะอันนี้สุดท้ายแล้ว ได้คือเท่าทุนนะ แต่ถ้าเสียก็คือเสียไปเลยนะคลิปวิดีโอนี้ ถ้าสมมติ ว่าออกบอลกันก็คือเรามาเล่นฟรีแล้วกันคอนเทนต์นี้เล่นฟรี ก็ขอให้บอลกันมัน โอ้โหขอให้บอลกันล่วงไปก่อนเลยโดนโซมีลูกสวนหรือเปล่าบอลกันสวนให้ว่ะบอลกันสวนให้ว่ะและพี่เขาจัดให้ดี5ไม้ 20M โอ้โหมาว่ะ ต้องจด <laughs> อย่าจดเลยอย่าสูตรอย่างมั่ว อย่าจดเลยว่ะเอาตรงเลยอย่าจดเลยสูตรมั่วจัด จริง ประวัติผู้เล่นโอ้โหยังดีได้คืน5ไม้ว่ะ นี่จดสูตรนี้เลยเดี๋ยวผม ปิดท้ายเลยได้เสียกระจานพีเลย สูตรเนี้ยมาแน่นอน 5ออก14เนี่ยต่ำปะเนี่ยโอ้โห145ต่ำใส่กิ๊กเลยต่ำห้องจานพีอ่ะจริงเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวต่ำเลยเขาอั้น 3M ว่ะ อ่ะต่ำ 3M ไป อ่ะ1ต่ำ3ต่ำ 2M เป็นเท่าไหร่วะเป็น7 7 <coughs> 1 2 1 3 2 3อีกตัวละ1 10M พอดี ไปได้เสียกระจานพีเลยเปิดเนี้ยได้เสียกระจานพีเลยไม่ต้องไปไหนละ ถือว่า Munak Bongun เท่าทุนนะ แล้วก็มาปิดท้ายด้วยจานพีโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้านจานพีเด้อ มีรับร้อนด้านล่างด้วยนะของจานพีนี่ตรงนี้นะรับร้อนแล้วก็มี2ตัวนะครับมี2ตัวหัวเครดิต2หัวเลยเหรอ อันนี้คือเขาต้องจ่าย2หัวเลยว่าแล้วใครเขาเดวกูเนี่ยไอ้นวดแผนไทยกูไม่ใช่เจ้าฮัลโหล อ้าวไม่ได้ลุ้นเลย อ้าวโหโหลถูก23ตัวเดียว236 11ไฮโลโอ้ตาย ตายแล้ว ขาดทุน 4M เลยโอ้โหคือ23มาแล้วอะ คือถ้าไม่ใช่6นี่เขาโดนเละเลยนะโดนทั้ง3ต่ำโดนทั้งต่ำด้วยนะ โอ้โหจานพีรอดตัวไปรอดตัวไป โอเคครับผมยอมเสียนะคลิปวิดีโอนี้จานพีได้ไป 4M ประมาณนี้แล้วกันนะฝากกดถูกใจครับกดติดตามไปด้วยแล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม